สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วต่าจช่นนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระกันต่อไปให้ลูกทุกคนนั่งบัเพียหลับตาพนมมือขึ้นมพร้อมกันนะจ๊ะใจของเรายัางอยู่กลางกายนะหยุดนิ่งๆตรงนั้นอันมัยยังบัตสาภะควาโต โอปปะปาคณะเมก,กมมะกรอรังกะโรอัมมะเสหฮนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระห์โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเัสสะภะคะวะโตอะระห์โตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธรัตนะ พุทธร, Shift, รธทัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังรรนนรนนครัตนะสังครัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบ,มบูชาดอกไม้ทูบเทียนบูชาดอกไม้ทูบเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าแด่ดีตการที่ล่วงรับไปแล้วแด่ดีตการที่ล่วงรับไปแล้วจะนับจะประมามิด จะนับจะประมาณมิได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจากประมาณมิได้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังครัตนะสังครัตน์ญาณรัตน์ญาณรัตน์ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ บูชาดอกไม้ทูบเทียนบูชาดอกไม้ทูบเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนะาพุทธรัตนะาธรมมรัตนะาธรมมรัตนะาสังครัตนะาสังครัตนะาญาณรัตนะาญาณรัตนะาาพระพุทธเจ้ารม ถ้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ทูบเทียนบูชาดอกไม้ทูบเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าอิมังอิมังสูปะพยัญชนะสูปะพยัญชนะสัมปัน สังสัมปันนังสาลีนังสาลีนังโอชนังโภชนังพุทธกังวรังอุทธกังวรังโอตัสสาภะคะสาภะมัสสาภะคะสาสัมหัสสานิยาเทมะนิยาเทมะครัพระพุทธเจ้ารวมใจครัพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระหวานทั้งข้าหวานทั้งข้าแลพระรหพุทธเจ้า แด่บรมพุทธเจ้าพุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังขรัตนะสังขรัตน์ญาณรัตน์ญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งข้าวทั้งหวานทั้งขาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าแด่ดีตการที่ล่วงรับไปแล้วแด่ดีตการที่ล่วงรับไป จะนับจับประมาณมิได้จะนับจับประมาณไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แนอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจับประมาณมิได้จะนับจับประมาณไม่ได้พุทธรัตนะพุทธารัตนะธรมมรัตนะธรมมรัตนะสังฆรัตนะสังฆารัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจขราพระ พระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งข้าวทั้งหวานทั้งข้าวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนพุทธรัตนธรรมรัตนธรรมรัตนสังฆรัตนสังฆรัตนญาณรัตนญาณ พระัตนนาข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งข้าวทั้งหวานทั้งข้าวแดบรมพุทธเจ้าแดบรมพุทธเจ้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายบูชาข้าพระนี้บูชาข้าพระนี้ขอบุญนั้นขอบุญนั้นจงดลนบันดาลให้จงดลนบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ได้ความสุข ได้ความสุขได้สำเร็จมรรคและผลได้สำเร็จมรรคและผลในการปัจจุบันนี้เธอในการปัจจุบันนี้เธอ n i พ p a n a จั t i โ o h o tu n i พ p a n a p a t i โยโหตุ